น้ำมะขามเปียกทำแบบวิธีทั่วไปที่แม่บ้านเคยทำนะคะ มันจะบูดง่ายและเก็บไม่ได้นาน ขึ้นราด้วยค่ะ วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำน้ำมะขามเปียก สูตรเข้มข้น ไม่ขึ้นรา ไม่บูดง่าย เก็บได้นานมาฝากค่ะ แม่บ้านใช้มะขามเปียกครึ่งกิโลกรัมค่ะ น้ำสะอาด 1.5 ลิตร แช่ทิ้งไว้ 30-60 นาทีค่ะ หรือจนเนื้อมะขามยุ่ยดีค่ะ นี่ค่ะ เริ่มยุ่ยแล้วค่ะ แม่บ้านลองบี้ๆอยู่นะคะ ยังใช้ไม่ได้ค่ะ ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวแม่บ้านจะแช่ต่ออีกนะคะ แช่มาสักพัก ลองดูนะคะ ขยำบี้ๆ เปื่อยยุ่ยใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะคั้นเอาเนื้อออกให้มากที่สุดค่ะ ขยำขยำค่ะ บีบเอากากออกค่ะ ที่เป็นใยๆออกทิ้งนะคะ หรือจะนำไปต้มใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย ทำน้ำมะขามไว้ดื่มได้ค่ะ เสร็จแล้วนำมากรองค่ะ ใช้กระชอนหรือตะแกรงนะคะ ที่มีรู ไม่ถี่มากเกินไปค่ะ พอให้เขาออกได้ แล้วก็บี้ๆนะคะ ให้ออกมากที่สุดค่ะ จนเหลือกาก นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำน้ำมะขามขึ้นตั้งไฟกลางค่ะ ใส่น้ำส้มสายชู 5 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูจะช่วยให้น้ำมะขามเปียกของเราเก็บได้นาน ไม่บูดง่าย ไม่ขึ้นราค่ะ คนไปเรื่อยๆ กลิ่นของน้ำส้มสายชูเขาก็จะออกไปหมดค่ะ จะไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ระหว่างที่น้ำมะขามเปียกเขาเดือด ต้องระวังกระเด็นค่ะ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีก 5-10 นาทีก็ใช้ได้ค่ะ ภาชนะที่จะใส่ต้องนำไปนึ่งหรือลวกฆ่าเชื้อก่อนนะคะ นี่ค่ะ แม่บ้านใช้ที่มีอยู่ในบ้านค่ะ เป็นพลาสติกฟู้ดเกรดนะคะ ใส่ได้สบายๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาตักใส่กันค่ะ ใส่แบบนี้ก็สามารถหยิบมาใช้ได้สะดวกดีค่ะ สามารถบีบใช้จำนวนที่เราต้องการ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นปีค่ะ ไม่บูด ไม่เสียง่าย ไม่ขึ้นราค่ะ วิธีนี้ อันนี้เป็นขวดไวตามิลค์ค่ะ แม่บ้านกินเสร็จแล้วก็ไปล้าง แล้วก็นำมานึ่งนะคะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ น่าใช้มากๆ สูตรนี้สูตรเข้มข้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย แม่บ้านก็จะนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ค่ะ ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ไม่ขึ้นรา ไม่บูด ไม่เสียง่ายแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ